สวัสดีค่ะ เฟื่องฟ้า Channel ค่ะ นี่เป็นบรรยากาศเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก ค่ะ ฝนตกแต่ตีสี่ครึ่งนะคะ เมื่อเช้า ตอนนี้ก็เวลาหกโมงครึ่งค่ะ ท้องฟ้าก็ยังครึ้มอยู่นะคะ ฝนก็จะตกปรอยๆค่ะ ช่วงนี้ แต่ตอนตีสี่ครึ่งฝนตกหนักมากเลยนะคะ ตอนนี้เริ่มลดลงแล้วค่ะ ก้อนเมฆครึ้มหนาทั่วท้องฟ้าเลยนะคะ ฟ้ายังร้องอยู่เลยค่ะ น่าจะตกอีกนานอยู่นะคะ ตกปรอยๆแบบนี้ ลมพัดเย็น อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เมื่อวานนี้ร้อนมากค่ะ ตอนเช้านี้ก็ฝนตกแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งนะคะ ฝนหยุดแล้วค่ะ นะคะ บรรยากาศเช้าเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีค่ะ
นี่ผมซื้อรถ